ในยุคนี้ปัญหาสุขภาพจิตเป็นเรื่องที่ต้องผ่านการวิเคราะห์และศึกษากันมากขึ้นนะคะ มีรายงานที่เปิดเผยโดยองค์การอนามัยโลก WHO ที่ระบุว่าควรที่จะต้องเลิกการตรีตาและเลือกปฏิบัติต่อคนที่มีปัญหาสุขภาพจิต เพราะว่าการทำเช่นนั้นก็จะยิ่งเป็นการซ้ำเติม และถือว่าเป็นความรุนแรงต่อคนที่มีอาการทางจิตด้วยค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ลอเรนซ์ เดซิโจ เคยประสบปัญหาทางด้านสุขภาพจิต ที่เกิดจากการทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ในตอนนั้นเธอยอมรับว่าตารางการทำงานที่กินเวลานานและความเหนื่อยล้าทำให้เธอไม่มีความสุขในชีวิต
It got to the point where I would do a really long day flying, and every day for about 2 weeks, I got home and I just sat on my bed, that exhausted, I couldn't even get out of my uniform, and just sat there crying. I was making myself ill from stress from work.
ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เธอตัดสินใจลาออกจากงาน คือความผิดหวังที่นายจ้างไม่ให้การสนับสนุนเธอ ในยามที่แม่ของเธอเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง และนั่นทำให้เธอต้องหันกลับมาทบทวนชีวิตของตัวเองใหม่
When you've lost somebody, you want to go and support your family and be there for them, but you can't do that. You need to put on a smile and a brave face and deal with hundreds of people in a day in a metal tube in the sky where you've got no escape.
ในที่สุดเธอจึงตัดสินใจลาออกจากงานและหันมาทำธุรกิจของตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับรอเลนเป็นปัญหาที่คนทั่วโลกเผชิญ ข้อมูลจากหน่วยงานด้านสุขภาพของอังกฤษ ระบุว่า1 ใน 7 ของประชากรอังกฤษเผชิญปัญหาความเครียดก่อนที่จะเริ่มต้นการทำงาน ในขณะที่องค์การอนามัยโลกได้เผยแพร่รายงานฉบับล่าสุด ซึ่งได้รับการตีพิมพ์ในวารสารแลนเซ็ตเรียกร้องให้ทั่วโลกยุติการตีตราและเลือกปฏิบัติต่อผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิต ซึ่งการกระทำเหล่านี้ถือว่าเลวร้ายยิ่งกว่าอาการป่วยทางจิตเสียอีก เนื่องจากผลการศึกษาพบว่าผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตต้องทนทุกข์ทรมานจากการเก็บปัญหาของตัวเองไว้เป็นความลับ โดยเกรงว่าหากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป จะทำให้พวกเขาถูกเลือกปฏิบัติ และกลายเป็นตราบาปในชีวิต ปัญหานี้ทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศยากจนที่ไม่มีระบบการรักษาผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตที่ดีพอ ในขณะที่หลายประเทศมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้
So reluctant to talk about this? Well, because many of the beliefs that people have are wrong. For example, they connect mental illness with violence in an unfair way. For example, they think that people who have a mental health problem are unreliable, are not good partners in a marriage, or not good workmates. So a lot of the problem is the wrong knowledge people have about mental illness.
ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตกล่าวว่าปัญหาด้านสุขภาพจิตเป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไป ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องสมเหตุสมผลที่คนเราจะเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวเอง
This year, across the world, are about 970 million people in those categories. About a third have depression, about a third have anxiety, and then there are a range of other conditions. For example, about 1% of all the population across our lifetimes will have schizophrenia. About 0.5% of all of us will have bipolar disorder.
นอกจากนี้รายงานฉบับดังกล่าวยังพบว่าในช่วงปีแรกที่มีการระบาดของโควิด -19 1 ใน 4 ของประชากรโลกมีปัญหาความเครียดและซึมเศร้า และเนื่องจากปัญหาสุขภาพจิตไม่ใช่สิ่งที่จะมองเห็นได้ง่ายๆ ทำให้หลายคนไม่ตระหนักถึงปัญหานี้ ดังนั้นสิ่งที่เราพอจะทำได้ คือความเข้าใจ การสนับสนุน และให้กำลังใจกับผู้ที่มีปัญหา ในส่วนของประเทศไทยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ระบุว่าปัจจุบันประเทศไทยมีค่าเฉลี่ยการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น 500-1,000 คนต่อปี โดยข้อมูลในปี 2564 มีคนฆ่าตัวตายประมาณ 5,000 คน ครึ่งหนึ่งในจำนวนนี้สาเหตุมาจากปัญหาด้านความสัมพันธ์ รองลงมาคือปัญหาเรื่องสุขภาพ ตามมาด้วยปัญหาการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และปัญหาด้านเศรษฐกิจเป็นต้น ดังนั้นการรู้เท่าทันภาวะอารมณ์ของตนเองและคนรอบข้าง จะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยป้องกันภาวะซึมเศร้า หรือลดความรุนแรงของโรค ตลอดจนป้องกันการฆ่าตัวตาย